โอ้ง่ายมาก
สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะ took zaa พาทุกท่านนะคะมากราบ นมัสการศาลพ่อปู่ศาลปู่เจ้าคัทนามนะคะ ซึ่งเป็น ปู ่เจ้าที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของ อำเภอยางตลาดนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ พ่อปู่นี้นะคะก็อยู่คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะเป็นปู่เจ้าพัฒนาก็คือเหมือนเป็นเทวดา
เทวดาประวัติเพิ่นลูก
ผู้ ปกปักรักษานะคะซึ่ง ประวัติของ ปู่เจ้าคัทนาม สำหรับประวัติของปู่เจ้าคัทนามซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะบ้านของ took zaa นี้นะคะ เดี๋ยว took zaa จะเล่าให้ฟังนะคะ
เก่งมากๆ ตั้งแต่รัชกาลที่ 4นครเวียงจันทน์
ประวัติของปู่เจ้าคัทนามนี้นะคะ เมื่อ ราวปีพุทธศักราช 2369 นะคะสมัยตอนต้นรัชกาลที่ 3 ได้เกิดเจ้าอนุวงศ์เจ้าผู้ครองนครเวียงจันทร์ให้เจ้าอุปราชติสสะและเจ้าราชวงศ์เจ้าเง่ายกทัพมาหมายจะเข้าตรีกรุงเทพ ยกทัพมาที่เมืองกาฬสินธุ์ค่ะเพื่อที่จะเกลี้ยกล่อมให้พระยาชัยสุนทร ซึ่งเป็นเจ้าเมืองกาฬสินธุ์นะคะหรือท้าวหมาแพงให้เขาเป็นพวกค่ะรัชกาลที่ 3 โปรดให้หลวงคัทนามเป็นทัพหน้านะคะและพญาราชสุภาวดีสิงหเสนีเป็นแม่ทัพยกลงมาปราบกบฏค่ะและตั้งทัพที่บ้านยางน้อยปัจจุบันทัพหน้าหลวงคัทนามนะคะได้เคลื่อนพลเข้าปะทะเกิดการสู้รบถึงขั้นประจันบานตะลุมบอลค่ะ กับทัพเจ้าอนุวงศ์ที่บริเวณโนนสถานีเพาะขยายพันธุ์พืชกระสินยางตลาดนี้นะคะทัพหลวงคัทนามมีกำลังพลน้อยกว่านะคะไม่สามารถต้านทานทัพเจ้าอนุวงศ์ได้และเสียชีวิตที่สนามรบค่ะพญาราชสุภาวดีต่อมาได้เลื่อนบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพระยาบดินทร์เดชาได้ยกทัพติดตามไปปราบทัพเจ้าอนุวงศ์อีกครั้งนะคะจึงได้ตั้งศาลเพียงตาหลวงคัทนามที่เกาะข้างคูหนองมาจอกข้างทิศเหนือนะคะเพื่อสักการะบูชาขอให้ทัพได้ชัยชนะปัจจุบันเรียกว่าศาลปู่เจ้าคัทนามค่ะ ซึ่งท่านก็คือทหารเอกคนสำคัญของรัชกาลที่ 3 นั่นเองนะคะ เป็นทัพหน้านะคะ
ได้ปกป้องบ้านเมืองมา
ได้ปกป้องบ้านเมืองต่อสู้กับกบฏ
เออ
เจ้าอนุวงศ์นะคะจนตัวตายนะคะไม่ได้เสียได้ชีวิตเลยนะคะท่านต่อสู้เพื่อรักษาเอกราชของประเทศชาตินะคะซึ่งวันนี้ took zaa พาทุกคนมากราบนะคะปู่เจ้าคัทธนามค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสการเรนะตังชยภูมิธานิยา ปัทมาอิสริยังอภิปูชยามิชยภูมิธานิยาปัทมาอิสริโยมหิทิโกเมอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเวนะจะอภิลาภาสทาโสทิภวันตุเมสาธุ
มันเก่งเก่งตัวที่ไปหอดส้หรัฐตัว
โอ คือ ท่านเป็นบรรพชนที่รักษา
อ่า
คือ
ตอนพวก
เพิ่งทราบประวัติท่านเหมือนกันนะเป็นคือได้แต่รู้จักแต่ว่าพ่อปู่คัทนาม
เออ เท่า เท่าที่คุณแม่รู้จักมานี่ ไอ้ลูกเจ๊กเสียโหยเพิ่นเป็นหยังล่ะเพิ่นนำไปขี่ไปฮอดสหรัฐเพิ่นก็ขี่ม้าไป เป็นพิษหยังล่ะจนได้ไปตายอยู่พุ่นตัวอันเขาจิ้งมือจิ้งหยังน่ะ เพิ่นเก่งมากๆ
ปู่ก็ ท่านเสีย สละชีวิตนะคะเพื่อ รักษาแผ่นดินนะคะ
พูดถึงเท่าที่คุณแม่ทราบท่านเป็น หัวหน้าเทพ ท่านเป็นหัวหน้าของไอ้ เจ้าปู่วัด ดอนยูง เป็นหัวหน้าของ
ก็ถึงแม้ว่าท่านจะ
ปู่ดอนเจ้าปู่ เออ
สละชีพไปแล้วนะคะวิญญาณท่านก็ยังอยู่ปกปักรักษาชาวบ้านชาวเมืองอำเภอยางตลาดแห่งนี้นะคะเพราะฉะนั้นเทปนี้ก็รู้สึกภูมิใจมากๆนะคะที่ได้มากราบสักการะนะคะท่านปู่เจ้าคัทนามนะคะทหารเอกในรัชกาลที่3ผู้ที่เสียสละรักชาติรักแผ่นดินแม้ชีวิตก็เสียสละเพื่อแผ่นดินไทยนี้ได้นะคะเป็นแบบอย่างแก่เยาวชนคนรุ่นหลังอย่างพวกเราค่ะกราบสำนึกใน ความจงรักภักดีความเสียสละเพื่อบ้านเมืองสาธุ
ปัจจุบันนี้ท่านก็ยังได้ปกปักรักษา แนบแน่นเหมือนเดิมมาค่ะ ล่าสุดนี่สทอมรินทร์ก็เจอเลยล่ะกบตัวบักใหญ่เลย เออ ใส่หัวหน้า
สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะได้ภูมิใจกับบรรพชนนะคะที่เสียสละเลือดเนื้อและชีวิตเพื่อรักษาพื้นแผ่นดินไทยให้อยู่คู่กับลูกหลานตราบนานเท่าน มีความเป็นเอกราชนะคะ จงภูมิใจและสืบทอดเจตนารมณ์ของบรรพบุรุษสืบต่อไปค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะเป็นคนของสวดสทปรินพาไป ศิริรักษ์นี่ล่ะพาหมู่ไปสวดอภิธรรม
ขนาดนี้
แม่ก็ ขนาดเฒ่าๆก็เฮาบ่รู้ว่าเพิ่นเป็นทหาร
ปราบกบฏเจ้าอนุวงศ์
เออ เจ้าอนุวงศ์มักสิโลร้อยพวกเฮาเนาะอนุวงศ์เมืองเวียงจันทน์มักสิร้อยมักสิ
เวียงจันทน์
เออก็ทำลาย
ให้มาตีกรุงเทพให้
เออ
เหมือนจะให้
ที่ย่าโมเนี่ยอันนี้บ่อนุวงศ์นี่บ่
นี่แหละนี่แหละมาจากทางนี่แหละ
เออ
โอ้คนละเป็น
เป็นนายกเพิ่นก็เลยย้ายมาเพื่อสะดวกในการสู้รบ
ก็เหมือนแบบว่าอยู่ตรงนั้นก็เหมือนเป็นบ้านเพิ่นก็มาแบบตรงนี้ก็เป็นที่ทำการนะ
ค่ะไปไปมามาหม้องนี้ก็เพื่อ เออทางที่ที่ทำการ
เป็นที่ทำการเหมือนแบบที่ทำงานเพื่อ
ที่ทำงานเพิ่น คือกำนันก็ต้องเป็นที่ทำงานนั่นล่ะ
ใช่ใช่แล้วก็เป็นบ้าน
อันนั้นบ้านเพิ่นเป็นตำหนัก
บ้าน